สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดูกล้วยแปลกอีกหนึ่งชนิดนะครับ นั่นก็คือกล้วยพะโลนะครับ หรือว่ากล้วยเทพรสนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกล้วยปลีหายนะครับ เป็นกล้วยที่มีขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าในหนึ่งเครือเนี่ยอาจจะมีหวีน้อยนะครับ ลักษณะการออกปลีนะครับ ถ้าเครือไหนที่ออกมาพร้อมปลีเนี่ยจะมีหวีเยอะนะครับ แต่ว่าลูกจะไม่ใหญ่ จะเรียกว่ากล้วยทิพรส แต่ถ้าหากออกมาแล้วไม่มีปลีนะครับ หวีจะน้อยแต่ว่าลูกขนาดใหญ่อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเรียกว่ากล้วยเทพรสนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ ซึ่งคนในสมัยโบราณนะครับ จะนิยมนำกล้วยพะโลเนี่ยเอาไปปิ้งนะครับ รสชาติก็จะออกหวานนะครับ แถมยังมีสรรพคุณทางยาอีกมากมายเลยนะครับ กล้วยพะโลนี้นะครับ สามารถใหญ่ได้ลูกหนึ่งเป็นกิโลเลยนะครับ เป็นกล้วยโบราณนะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์วันนี้นะครับ ก็มาขอแบ่งจากเพื่อนบ้านนะครับ ที่เขาปลูกไว้ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ให้ดูเขาแทงปลีใหม่ๆนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ปลีไม่ค่อยใหญ่นะครับ ปลีไม่ใหญ่ แต่ว่าลูกใหญ่ดูลักษณะการออกหน่อ การแตกหน่อนะครับ อันนี้หน่อเยอะมากเลยครับต้นนี้ออกมาแล้วสามหน่อครับ ดูลักษณะที่เขาอยู่นะครับ เขาจะลอยอยู่บนพื้นนะครับ จะไม่อยู่ลึกนะครับ อันนี้คือจากเจ้าของเขาปลูกอยู่ในบ้านนะครับ ก็มาขอแบ่ง ได้มาแล้วครับ หน่อกล้วยพาโลนะครับ หรือว่ากล้วยเทพรสนะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ใช้จอบขุดหน่อกล้วยนะครับ เหนื่อยมาก มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลานนะครับ ใช้จอบโคตรยากเลยนะครับสำหรับหน่อที่เราได้มาก็สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ดูกล้วยพันธุ์นี้หน่อนะครับท่าทางจะแตกหน่อเยอะนะครับนี่ได้มาหน่อสองหน่อเนี่ยก็สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าลักษณะเป็นแบบนี้สำหรับอันนี้คือหน่อกล้วยพาโลนะครับ ที่เราได้มา มีหัวมาด้วยนะครับ ส่วนที่เห็นอันนี้ก็คืออันนี้เป็นกล้วยนาคนะครับ กล้วยนาค แล้วก็ อันนี้เป็น กล้วยน้ำว้าพระเทพนะครับ นี่ วันนี้เราได้กล้วยพันธุ์ใหม่มาสามพันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกล้วย พาโลกันนะครับ ก่อนกลับบ้าน แต่ละวันเนี่ยให้ได้ปลูกสักต้นหนึ่งนะครับ ก็จะจิตใจแจ่มใส ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เยอะเองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนธนา พาเพลินด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมครับ สวัสดีครับ